สวัสดีค่ะ นั่งเลยนั่งเลย
แม่นั่งให้แม่นั่งเหรอ
อ๋อ อ่ะอันนี้ลูกชายนะคะ
ลูกจะนั่ง
อันนี้พี่กี้ พี่กี้มาส่ง ใครอยากเห็นพี่กี้นี่ค่ะ พี่กี้ มาส่งก็มีปุ้ย มีปุ้ยกับน้องนก อ่ะอันนี้ สวยของเรา น้องนิด อันนี้น้องนิดมาส่งมาส่งพาทัวร์ขึ้นเครื่อง จะขึ้นเครื่องแล้วตอนนี้สี่ทุ่ม อืม นี่คนหนึ่งหลานสาวมาส่งนะคะ หลานสาวมาส่งเออมีปุ้ยแล้วก็มีน้องนก ใครครับไปทีหลังนะครับดูแลตัวเองด้วยนะสวัสดีครับอืมดูแลตัวเองด้วยอืม เดี๋ยวแม่จะโทรมาหาย่านะบ่อยๆนี่ก็อยากชาร์จเหมือนกันนะเนี่ย
มีแต่คนถามไปห้องติ๋มมา
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายวิดีโอ
พี่พี่ป้างถาม
ขอบคุณพี่กี้เลยนะคะ ที่มาส่งน้อง อืม นู่นดูอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง เอ็นโจเลย คลิปนี้ต้องได้ลงก่อนขึ้นเครื่อง <laughs> คลิปนี้ต้องได้ลงก่อนขึ้นเครื่อง อืม ตอนนี้เช็คอินเรียบร้อยแล้วรอรอขึ้นเครื่องประมาณเที่ยงคืน อืม ตอนนี้สี่ทุ่มสนามบิน นั่งนั่งกับพื้นนี่แหละ
นั่งนั่งทำ
ค่ะ ตอนนี้พาทัวร์ก็ เราขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะ ที่เป็นห่วงพาทัวร์นะคะ เดี๋ยวเจอกันถึงเดนมาร์กแล้วจะไลฟ์ไลฟ์เอจะถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะอืมเดี๋ยวนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ เจอกันที่เดนมาร์ก